สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Nattawut Wanumkarng นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกับเรื่อง Podcast ครั้งที่ 1 กับหน้าตาจักษุคลินิก นะฮะวันนี้เราจะขอชวนคุยเรื่องการประเมินเปลือกตาก่อนผ่าตัดตาสองชั้นนะครับ เราก็จะมาชวนคุยกันว่าเวลาคนไข้ที่มาปรึกษาว่าเรื่องเปลือกตานะครับ มีลักษณะเปลือกตาชั้นเดียว และมีเปลือกตา ตกเนี่ยนะครับมีวิธีการคิดอย่างไร แล้วก็ มีวิธีวางแผนอย่างไรนะครับ เพื่อให้ได้ประสบความสำเร็จจากการผ่าตัดนะครับ ต้องขอขอบคุณสุภาพสตรีสาวน้อยท่านนี้นะครับ ที่อนุญาตให้ใช้รูปเนี่ยและวิดีโอของเปลือกตาเนี่ยในการชวนคุยครั้งนี้ได้นะครับ ลักษณะของคนไข้อายุน้อยเนี่ยที่มาปรึกษาเรื่องเปลือกตาเนี่ยหรือตาชั้นการทำตาชั้นเดียวเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้อง ประเมินแล้วก็ วางแผนนะครับ ซึ่งก็ลองมาดูกันนะครับ สุภาพสตรีท่านนี้มีอายุน้อยนะครับ 14 ปีนะครับ มีปัญหาตาชั้นเดียวนะฮะ เปลือกตาบนเนี่ยมีลักษณะหนาและลืมตาลำบากนะครับ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเวลาลืมตาหลับตาเนี่ย นะครับ จะต้อง มีบางจังหวะเนี่ยต้องใช้คิ้วกับหน้าผากเนี่ยที่จะต้องช่วยในการลืมตา เพราะว่าเปลือกตาเนี่ยมีลักษณะที่หย่อนตกนะฮะ แล้วมามีเนื้อส่วนเกินเนี่ยที่ห้อยย้อยลงมาเนี่ยบังการมองเห็นทางด้านบน หรือบังลานสายตาทางด้านบน เวลาที่จักษุแพทย์หรือศัลยแพทย์ที่ จะทำการตรวจประเมิน เปลือกตาเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือนะครับ เราเรียกว่า stylus นะฮะ ตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็น T-shape stylus ลักษณะที่เราก็จะนำมาใช้เนี่ยในการกำหนดชั้นนะฮะว่าชั้นตาเนี่ยควรจะสูงเท่าไหร่นะครับ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราใช้ T-shape stylus เนี่ย กะเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้ลักษณะรูปร่างของเปลือกตาเนี่ยว่า เปลือกตาเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยจะเป็นอย่างไร ในรายนี้เนี่ยนะครับเรากะเนี่ยประมาณสักอย่างดังรูปเนี่ยประมาณ 6.5 มิลลิเมตรเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ได้ชั้นตาที่เป็นธรรมชาตินะครับคนไข้มักจะถามว่า เวลาเราจะมาทำตาสองชั้นเนี่ยจะมีวิธีอะไรบ้าง ก็มีหลายวิธีนะครับ ได้แก่วิธี แผลเล็กแผลยาวนะครับ
ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้
จากรูปเนี่ย จะทำสไตลัสดูว่าถ้าทำชั้นธรรมชาติเนี่ยประมาณ 6.0 ถึง 6.5 มิลลิเมตรเนี่ยไม่ต้องตัดหนังส่วนเกินเนี่ยก็ได้ชั้นตามดังวิดีโอ แต่ถ้า เรา มี concept ที่อาจจะผิดนะฮะหรือชั้นใหญ่เกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้
ประมาณนี้กำลังดี อันนี้จะชอบใช่ไหมคะ
ชั้นตาเนี่ย มีลักษณะที่
แต่อันนี้
สูงใหญ่เกินไป และบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการที่ชั้นใหญ่เนี่ยจะค้ำนะฮะทำให้มีลักษณะเปลือกตาเนี่ย
แต่นี้
ตกขึ้นมาได้ นะฮะดังรูปวิดีโอเนี่ย อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นลวดบางๆสตนะฮะเป็น wire stylus นะครับซึ่งสามารถที่จะมาใช้กำหนดชั้นเนี่ยให้คนไข้ได้ดูได้เหมือนกันว่า เวลาชั้นตาที่ควรจะเป็นเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะฮะมีลักษณะก็คือเราจะเป็นลักษณะ จะไล่ไปจากตรงหัวตา ซึ่งเราเรียกว่าตำแหน่ง epicanthus นะฮะตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าชั้นตาของแต่ละคนเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร วิธีคิดอันที่2นะฮะอันที่ 1 คือความสูงของชั้นตา
ก็จะดูธรรมชาติหน่อย
อันที่2 นะครับ
ไม่ต้องประมาณสัก7
fullness fullness ก็คือความอิ่มความเต็ม
อันนี้เล็กขอเป็นวิดีโอเลย
นะฮะ ในบริเวณที่ระหว่างใต้คิ้วลงมาจนถึงชั้นตาเนี่ย fullness เนี่ย is beautiful คือต้องมีความอิ่มความเต็มของชั้นตา การตัดไขมันออกหรือไม่มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็สำคัญนะครับ ในคนเอเชียเนี่ย
หลับตาลูก
ชั้นตาเนี่ยไม่ควรจะใหญ่
ตาลูก
นะครับ ดังรูปเนี่ยจะเป็นชั้นตาที่
หลับตา ลืมตาโตๆนะ
แผลเนี่ยก็หลังผ่าตัดเนี่ยก็ประมาณสัก
ลืมตาโตโต
2-3 สัปดาห์ก็จะเห็นว่า
โตเลยนะโตโตโต
จะมีแผลเป็นลักษณะแดงๆนิดหน่อย
โตเลย โตนะโต
ซึ่งชั้นยังมีลักษณะบวมอยู่ พอประมาณ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ชั้นตาก็จะยุบไปในที่สุดนะครับ ดังรูปก็จะเห็นว่าก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดเนี่ยข้อดีก็คือ ชั้นตาเนี่ยจะดูโตขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อส่วนเกินเนี่ยไม่มาบังการมองเห็นนะครับ แล้วคนไข้ก็จะใช้คิ้วกับหน้าผากเนี่ยน้อยลง แล้วก็ relatively แล้วจะเห็นว่าตาเนี่ยดูโตขึ้นนะครับ แล้วก็สวยงามขึ้น นะครับ